สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากทุกๆท่านเหมือนเช่นเคยนะครับ คาถาบทนี้เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นคาถาถอนแก้อาถรรพ์นะครับ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินคนถูกอาถรรพ์ต่างๆ คาถาบทนี้ใช้ในการถอนแก้อาถรรพ์นะครับ เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนนู้นจนถึงปัจจุบันก็มีลูกศิษย์ลูกหาตามหาเครื่องรางของขลังของท่านมาใช้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ พระคาถานี้นะครับ เขาใช้แก้อาถรรพ์ที่ถูกเขากระทำ หลวงปู่ท่านให้ทำน้ำมนต์ลดสามบาทนะครับ ลดสามบาท บาทนี่คือบาทพระนะครับ ต้องใช้บาทไม้เท่านั้นนะครับ รถที่คนถูกกระทำหรือคนที่โดนของ ก็จะหายจากการถูกกระทำ หรือถูกอวิชชานั้นๆครอบงำ จากนั้นก็ให้เสกคาถานี้สำทบลงไปอีก ห้าจบนะครับ ก็จะดีนักแล เป็นข้อมูลที่ได้มาอย่างนี้นะครับ แล้วที่บอกว่าบาทไม้ อันนี้คือบาทบาทบาทพระปกติที่เราเห็นทั่วๆไปปัจจุบันนี้นะครับ เป็นบาทพระปกติ บาทพระก็จะเป็นบาทเหล็กนะครับ แล้วก็เคลือบนะครับ ทาสีเคลือบ เป็นสีที่ไม่ไม่หลุดล่อนนะครับ จะได้ไม่มีผลต่ออันตรายต่อร่างกายของเรา เพราะใส่ข้าวร้อนๆลงไป หรือถ้าเป็นพระธุดงค์เขาก็จะใช้บาทสแตนเลสนะครับ นี่เป็นบาทที่เราเห็นกันทั่วๆไปโดยปกติ แต่บาทที่จะใช้ในคาถาบทนี้เนี่ยเป็นบาทไม้นะครับ เป็นบาทไม้ อาจจะมีลวดลายไม่มีลวดลายก็แล้วแต่ไม่เป็นไร แต่ว่าหลวงปู่ท่านเน้นย้ำว่าให้ใช้เป็นบาทไม้ในการที่จะทำน้ำมนต์ในในคาถาบทนี้นะครับ ผมก็เลยไปค้นหาตัวอย่างของบาทไม้มาให้ดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ บาทไม้อย่างที่บอกนี่ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องแกะสลัก ขอให้เป็นบาทไม้ตามที่หลวงปู่ท่านกำหนดไว้นะครับ ทีนี้ก่อนขึ้นคาถานะครับ ก่อนขึ้นคาถาให้ขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก่อนขึ้นคาถาทุกครั้งนะครับ ทุกๆคาถาให้ขึ้นนะโมสามจบก่อนเสมอเป็นการนอบน้อมต่อสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วจากนั้นก็ขึ้นคาถา พุทธอัฏฐจะมะโต โอวาโทหัง อวาโส หะนะสลามิ อีกครั้งนะครับ พุทธอัฏฐจะมะโต โอวาโทหัง อวาโส หะนะสลามิ จากนั้นก็เป่าไปที่น้ำในบาตรนะครับ เป็นการทำน้ำมนต์ แล้วจากนั้นก็เอาไปรด นะครับ คนที่ถูกอาถรรพ์นะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับสำหรับคนที่ใช้คาถา ถ้าจะให้เกิดผลนั้นผู้ใช้คาถาต้องมีศีลนะครับ ต้องถือศีลรักษาศีลห้าให้ได้อย่างสม่ำเสมอ ผู้ใช้ต้องมีศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้ ผู้ใช้ต้องมีสมาธิจิตใจจดจ่อแน่วแน่อยู่กับคาถาไม่ฟุ้งซ่านนะครับ แล้วที่สำคัญเลยก็คือผู้ใช้คาถานะครับ ถ้าจะให้ได้ผลต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมอันประกอบไปด้วยมีสุจริตธรรมที่ดีทั้งสาม คิดดีพูดดีทำดี และ ต้องเป็นผู้ที่ ถือศีลห้า อย่างสม่ำเสมอให้ได้ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่ประพฤติผิดในการผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกงดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมาต่างๆ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆ รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นการเป็นเป็นคนที่นับถือศีลห้า เป็นคนที่ถือศีลห้านะครับ และต้องมีความประพฤติถูกต้องตามหลักจริยธรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณี จึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม คาถาที่ใช้จึงจะได้ผลนะครับ หลายท่านชอบถามว่าใช้แล้วไม่ได้ผล ก็ต้องถามว่าตัวท่านนะตัวท่านเป็นอย่างไร ได้ทำตามที่ผมบอกไหม นับถือศีลห้าไหม ประพฤติถูกต้องตามหลักจริยธรรมไหม ก็ต้องย้อนกลับไปดูกันนะครับ โอเคครับ เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นเรื่องของคาถา รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ขอให้บุญรักษา ขอให้พระคุ้มครองทุกๆท่าน ที่ใช้คาถานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ